เอาแล้วเพิ่นว่าเสวนาจะพาลานั่งขบคนผ่านดอกผ้าไปหาผิดดอกเมยา แล้วเพิ่นว่าคบบัณฑิตดอกผ้าไปหาผลไผอยากทุกข์ให้ปากันเด้อคนพนวามไผอยากสารวนให้ไปเอาเมียสองไผอยากยุ่งสมองให้ไปเรียนกฎหมายคันไผอยากจิบหายให้เล่นไพ่แท่งหวยเม่นสิรวยแสนรวย เม่นสิรวยแสนรวยยังกะเกียงอ้อยหอย ให้โลง เม โอ้ ละน้อง นวลนวล เอ้ย อ่ะเอาใส่แค้นซื่อๆสักก่อนเนาะแม่เนาะ ไผล่ำขึ้นกะว่าไผว่ามันเมียนบ่คุณพ่อ ขันกะดีพ่อขันถวยกะดีพ่อถวยบ่ชนะสิไว้เลยสิปวดหัวตาย ห้วยขี่ไผเงื่องหางให้มัน <laughs> มันเงื่องเอาเอง เอาหานี้ขันไผล่ำขึ้นกะว่าแต่ตัวดีไผล่ำขึ้นกะว่าแต่ตัวดีธรรมดากะต้องมีดีกี่ยองตัวไว้ก่อนไว้ก่อนยองตัวไว้ก่อนไผสิแข็งหรืออ่อนเหลวแต่ก่อนเปลี่ยนก็เจ้า จะฟังเด้อพอก่อนไผสิดีฟังเด้อพอก่อนไผสิดีเรื่องบาลีสนน้ำสมาธิหรือสิพาทาธาตุวิเคราะห์ปัจจัยยังก็เป็นไหลๆแต่กอกยาวๆหรือสิเศร้าในเรื่องน้ำมูอยู่ในตัวจนเจียงเหยียดเศษนับโมเพดโมเก้าโมเกตกันว่าเรียนสำเร็จเราบ่มีทั้งยานเจ็ดตำนั้นมงคลละสูตรนี่ก็จังอุ่นหลูดปันว่าเห็นโตขันต้องโอ้โหสนน้ำตัวพออยู่ในหอหน้าอกของนางบ่เป็นหอสตางหอเงินหอแบ่งไอ้เอ้ยไอ้ธรรมบทไก่แห้งหยัดไฟพ่อแห้งขนอนตายแข้งจมสูดสนเลนปากสมินย้อนจมข้าถาแขนนั่นเด้อแขนอยู่ใต้วังขานั่นไม่นี่ท่านโกมขันพันอมลอมอยู่ใต้ใส่มือยังกะขัง ผ้าแดงนางไอ ส่วนมุ่นใหญ่เอาไว้ในพุงผีตะลุงนี่บ่ต้องมายึกหยังกะอึกกะทึกแตกอยู่เซลเซลหมดสูแนวนี่บ่ต้องขยาดอายเอ้ยอายมักศาสตร์กะศาสตร์มักเสียงกะเสียงบ่รู้ตนตัวเองยันมันดับสื่อขันมักวือกะสนอกะวือมักวามกะวามขันมักถามกะสนอกะถามถามมาโลดเจ้ามักเดากะเดาเดาไผเดามันอย่ามาเดามีฉันปักสิเบี้ยวพุงอ่อนขันมักฮอนกะสนอกะฮอนมักคนกะฮอนเหตุคนใดคนสิไปยันยังนอเว้าจังสี่บ่แม่นคุยดอกพอเว้าใหญ่เสือๆอย่า